สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับบ่าวเอ็มช่องบ่าวเอ็ม DIY อีกแล้วเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าเพิ่มเสียงให้กับอุปกรณ์กล้องนะครับของ app yoosee นะครับ มีเพื่อนๆถามมาว่าเสียงกล้องมันเบามากเลยนะครับ จะไปตั้งค่าหรือแก้ไขยังไงนะครับ พอดีบางท่านก็ดูกล้องออนไลน์นะครับ แล้วก็มีการกดไมค์นะครับ เพื่อพูดคุยโต้ตอบกับคนที่อยู่ทางบ้านนะครับ หรือว่าอาจจะสั่งหรือแจ้งเตือนอะไรนะครับ พูดไปผ่านเสียงแล้วเสียงมันเบานะครับ ฟังไม่ค่อยได้ยินนะครับ มีเพื่อนๆถามมาว่าจะแก้ไขหรือไปตั้งค่ายังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการตั้งค่านะครับ เพื่อนๆกดดูกล้องของเรานะครับ ก็คือดูกล้องออนไลน์แบบนี้นะครับ อุปกรณ์ที่เราเชื่อมต่อไว้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ มาที่ปุ่มตั้งค่าที่มุมบนขวาสัญลักษณ์รูปฟันเฟืองตัวนี้นะครับ กดตั้งค่าเข้าไปเลยครับ โอเคนะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็มาที่เมนูตัวนี้ครับ เมนูภาพและเสียงครับ กดเข้าไปเลยครับ ภาพและเสียง เพื่อนๆเห็นตัวเลือกไหมครับ มันจะมีระดับเสียงของอุปกรณ์นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าอุปกรณ์มันเสียงเบานะครับ ก็สามารถปรับเพิ่มขึ้นมาได้เลยนะครับ แล้วก็ทดสอบฟังนะครับ เสียงระดับความดังตามที่เพื่อนๆต้องการนะครับ แล้วก็กดกลับไปนะครับ แค่นี้ครับ ระบบบันทึกให้นะครับ เพื่อนๆก็ลองฟังดูนะครับว่ามันเสียงดังเหมาะสมตามที่เพื่อนๆต้องการหรือยังนะครับ วิธีการก็ง่ายๆแค่นี้แหละครับ มันจะพิมพ์ไปก็อธิบายค่อนข้างยากนะครับ ผมก็เลยทำคลิปเป็นตอนๆมานะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูว่าวิธีแก้ปัญหาของแต่ละท่านที่เจอเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ โอเค ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวเอ็มด้วยนะครับ ช่องบ่าวเอ็ม DIY ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ